สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้เรามาโกลบอลเฮาส์นะคะ มาเลาะดูอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็มาซื้อนะคะ อ่างอาบน้ำให้กับนิกกี้นะคะ นี่นะคะได้เรียบร้อยแล้ว
เจอกันมื้ออื่นครับผม
จ้า นี่นะคะโอ้โห แบบนี้เลยค่ะกระบะปูนนะคะทุกคน อันนี้ เอฟ ซี จาก ต่างประเทศนะคะเพื่อนก็อยากจะให้นิกกี้ได้อาบน้ำนะคะนี่ก็เลยเอา ให้คุณแม่ซื้ออ่างอาบน้ำให้นะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะเข้าไปในสกลนครนะคะ เดี๋ยวไปทำธุระแล้วก็จะกลับไปนะคะเดี๋ยวลองใส่น้ำนะคะให้นิกกี้ลองดูแต่จะไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่ากระบะปูนใหญ่นะคะ อากาศที่กกอกก็ร้อนเหมือนกันนะคะก็เลย พามาเดินแอร์นะคะพ่อนิ่ม <laughs> เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นเขาอีกนะ เลาะเขาเลาะโคกนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปกันต่อ คนก็มาเยอะนะพ่อเนาะ
โอ้มันศูนย์รวมเลย
ศูนย์รวมมีทุกอย่างเลยตั้งแต่ครบหมดนะคะที่เดียว
ร้าน ดี เอ วาย อยู่
ดี เอ วาย ค่อยเห็นอยู่ไหนเนาะมันมีทุกอย่างบ ดี เอ วาย นะ
ทุกอย่างเหมือนกันนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดู โอ้ดูนะดูนะ ดี เอ วาย อยู่ตรงไหนเนาะ ต้องต้องต้องพิมพ์เข้าไปว่า ดี เอ วาย สกลนครอยู่ตรงไหน
ร้านร้านค้อน เขาเรียกว่าร้านค้อน
ร้าน ร้านค้อนบอกเขาเรียก โอ้ ใหญ่มากมีครบหมดนะคะนี่ โอ้พระใหญ่ นี่นะคะมาแล้วนะคะ อ่างอาบน้ำของเจ้านิกกี้ อ้าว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 ดีใจใหญ่เลยได้ยินเสียง
นี่
เอาแบกเอาแบกข้ามฝั่งเอา
เอาเข้าไปก่อน
ให้สาวให้สาวน้อยนะยุบไว้นะยุบเอากะละมังนี่ น้อยน้อยนี่
มันแล้วมันเอาระเบิดไปนั่นแหละ
ไป
เอามาดิ อ่า
เปิดไป
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ค่อยกระยานอยู่แล้วครับไปก่อน
อ๋อคนย่าน
มาแล้วไม่ออกไปลูกไม่ออกไป
ไม่ออกไปค่ะ
มันดุ
ไปดมดูดมดู
เช็คเช็คเช็คความเรียบร้อย จับเป็นเออ เมื่อกี้นี่มัน
กลัวไม่ได้นั่น
มันหายเขา
มันให้แล้วมันมัดหอน
มาลูกมาเอ๊ะนั่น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 
อะไรใหม่จำพ่อเปาได้ไหม
นิกนิก
โอ้ยมันมาจำละหิมะหิมะมาอาบน้ำมาไปเปิดน้ำให้เลย
อ่าได้มาอีกหนึ่ง
อืมโอ้ยมันจะกินหน้าเขาเลย ปัน
มาเราต้องไปดึงสายยางมา โอ้
มา
ใจแรงดีใจแรงไปไปอาบน้ำเลย
นี่ นี่ตุ๊กตา
มาเล่น
บริษัทเดียวกัน
น่าจะร้านเดียวกันหรือเปล่า
อาบไป ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลยยาใส่เยอะ
น่าจะ โกบ้านเหมือนกัน
บริษัทเดียวกันบ่
โอ้ที่ทางอาบน้ำแล้วบัด
โอ้
มาบัดนี้มาเติมน้ำแอนมาเติม แต่ไม่ใส่เยอะนะนี่
เออไม่ใส่เยอะ
มันอันนั้นเด็กน้อยออกมาเลยนะ
ห่าวอะไรเนาะ
เด็กน้อยออกมา
โอ้มันเห็นเด็กน้อย
มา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 กินอะไรอีกไหม้ไก่บดอีกไหม
โอ ย
ไก่บดยังไม่หมดเลยนี่
นิกดีใจใหญ่เลย
เอามาให้ มานี่ ไก่บด
ฮะ
ความความอยู่บน
มากินกินให้หมด
ความ แต่มันหนักเลย
ไก่บด
นักจะหาคู่ตัดออก
ไก่บดนะคะ
เพราะว่าเราตัดสายยางแล้วก็เป่าหัวนะ
เอ้ยเอากระมังตักก่อนเลย
เออ
เออ
นิกกี้มองแล้ว
ทำลายเลย
อ้า
นิกกี้มองเลยไปคว่ำน้ำเขา
อ้าหอยตีมัน
เพิ่งแช่ไปเมื่อกี้ มันก็แช่อีกอีกก็แช่อีก
อืมเอากินเร็ว
มีสองอ่างเลยอ่างนั้นอ่างนี้น่ะ
อ่างนึงกินอ่างนึงอาบเนาะ
มะเขือมงคลอยู่ตั้งนานไม่ได้อ่างนะ
อืม
คนได้อ่างสองอันเลย เดี๋ยวมะเขือมงคลก็อาบด้วย
เออกินหมดเนาะนี่
อันอันนี้อันที่สามเลยนะกระบะที่สามแล้วนะ
โอ้กินรอบสามแล้วบอก
นั่นแหละให้ให้กินแล้ว
ป๊าด
สองกระบะ
กินหลายๆอ้วน
อ้วนอ้วนเยอะ
นั่นแหละมันจะอ้วน พอแล้ว
แล้วเย็นค่อยให้อีก
ปันก็เลยมารอแม่ออฟ
โอ้ยสงกรานต์แล้วมาอยู่กับบ้านน้องนิก
เพราะว่ารู้ว่าแม่ออฟจะมาราวๆบ่ายสาม
มาแอบมาเลยอะหลับมาเลย
บ่ายสอง
มาเร็วกี้มานี่เร็ว มาแม่อาบน้ำแม่
ไปแม่เขาจะอาบน้ำให้มีสบู่ไหม
เร็ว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 มาเร็วมาเร็ว
ที่ ไอจีมันยาน
ไปอาบน้ำไปมีสบู่แชมพูไหม
มาเร็วมาเร็วนี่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 เข้ามา
เอา
เข้ามา เข้ามาเข้าไปเลย
ไปก่อน
มานี่พ่อ
กำลังงงอยู่ กำลังงงอยู่
มาแม่นี่เข้ามาแม่นี่พ่อจะอาบด้วยนี่มานี่ นี่นี่มา นี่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 
มาไปเจอนกแล้วนะ อาบน้ำให้นิกกี้
นี่นะคะ
ใจเย็นๆ
นะ
ปล่อยเลยก็ได้หรอไม่ได้จับอ่ะ
ได้แล้ว
ตัว
มันทำอะไรอยู่
แม่ออฟก็พาไปเดินเล่นแล้วนะคะ สบายตัวเอาให้ร้อนๆก่อน แล้วค่อยมาอาบน้ำ
นั่นเหนียวอีแล้ว
อ่ะ พ่นพ่น
จองจองมาหาจอง
แล้วออกมาข้างนอกคุณจองมาแล้ว มาแดดฮอนเห็นเมื่อกี้เอ้ย ไปหาตำรวจอะไรช่างตั้มอยู่ไหมช่างตั้มไม่อยู่ จะเข้าไป ไปเออเดินเล่นเลย อืม
ไปยังดิ
อืมเดี๋ยวค่อยไปเล่นให้พอใจแล้วค่อยกลับ
ไปสำรวจเรื่องเขาอีก
จ้าคือคนหอน มีดอกอะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวยังเอา เอาคนเลาะจะก่อน
พอด้ามไม่มาแล้วพอด้ามหี
ไปเลาะจนถึงนู่น
เนาะ
เพิ่นก็ไปชิงสองเรียบร้อยแล้ว
พาไปสวนยาง ไปอึเรียบร้อยแล้วชิงช่องก็เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
เข้าบ้านนี้
ไปลูกปะ จูงพ่อก็ไปแล้วนี่เนี้ยพ้นแล้วเมื่อกี้นี่นะฮะ ที่พ้นฉี่ไว้นะ
เป็นไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปว่าจองที่
ไปจองที่
จองพื้นที่
สถานที่
แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะเห็นหรือเปล่านะกล้องของสายตามันมืด
ไปลูกพ่ออาบน้ำแล้ว
อากาศมันร้อนจัด
โอ้ยน้ำล้นแล้วพี่น้อง
ว้าย ลืมเลย
มาลูกมา มาแล้วมาแล้วปิดประตู
เปิดน้ำไว้ โอ้โหลงอ่างแล้ว
มาชมพูมาแล้วมา
แอนเออ หมดมีขันไหม เออนี่ไงสบู่
เอาปอข้อเนาะ
เอาปอกก็เอาไป
จะยังมันปั่น
นี่ โอ้โห
หลังจากที่เดินเที่ยวเนาะ
มาอาบให้มา
ไปอึมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้วันนี้มีแจ็คกี้กี่รอบเนี่ย
ได้กินไหน
ตั้งแต่เช้า
ชมพูมาไอ้ปาน อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอาบก่อน
นั่นนะอันถูนะ
สิลูก
นะ
แป้งถู
มามาปาน
อืม
อ้าวนุ่มจัง
โอ้อันถูกอันนี้บ่
โอ้ยรอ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 
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอนี่ก่อน
รอรอรอ
อืม หอมเลยแล้วบัดนี้
โอ้กระตูหอมแล้ววันนี้
โอ้
อุณหภูมิร้อนเกินไป
นิกกี้คนรอคนรอไปเลาะเล่นมาก็ยังอาบน้ำทันทีเลยเนาะโอ้ฉลาดเถอะเนาะเจ้านี่เนาะ อืม
ฟ้าอุณหภูมิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปลูกเก่าก่อน
อุณหภูมิเครื่องค่อยมันร้อนเกินไปนะคะ
น้ำเลิกโพดมาหา เจ้ายานำบ่มีน้ำมะเลย
น้ำเลือก น้ำเลือกบ่เหย
สบายตัว
สบาย
สบายตัว
เอ้ยป่านนะเอาน้ำมาลาด
บอก
มาเขายังลาดนี่มา
เอออ่ะอ่ะใส่ยางอ่ะ
มันเป็นฟองกระดอง
อืม
เอาลาดอีกก่อนหมดแล้วบ่ชมพูนะ
ยังอยู่
ห่างหงนี่ได้นี่
น้ำสบู่ก็จะหมดแล้ว
ของเออ
ของเอาอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าไม่ได้ล้างเลย
ของเอา
เดี๋ยวนิดเดียว
เอาให้มันนี่ก่อน
เอาให้ยืนอยู่นี่แหละโอเคยืนอยู่นี่แหละคนจะยืนโซ่เอา
ยังไม่สะอาดเลย
เออ
คน
โอ้มัน
ใส่อีกไหม
จะยืนโซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งใส่หัวปันมามา
ค่อยชอบให้ถู อืม
อืมเออ
อืม ง่าย
โอ้
แช่
ยเย็นทว่า
แช่น้ำนม
ผักเถอะเนาะวันนี้นะ
เย็นทว่า
เดี๋ยวลูก โอ้ยคุณรูปหล่อ
เออ ในซอยนาพร้อม
เออสวยงาม ล้างหน้าอก
นี่นิกกี้ต้องเจอแม่ออฟ
นี่ต้องขอบคุณแม่ออฟนะคะน้ำให้
เออคนจะทานี้
วันนี้ได้อาบน้ำโชว์เออ
คนจะได้ท่าหล่อเด้มาซื้อแล้วน้ำไล่ซะก่อน
น้ำฮอตเอิร์กมา
ถูกใจหลาย
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
อ่าโอเค
แล้วก็แล้วก็สลิดขนนะคอยดู
สลิดหันรับลง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง เออ เย็นแล้วก็ไปนอนห้องแอร์
อ้าว
ผ้า
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดแล้ว
มีอยู่บ่ล่ะ
มี
เอามาให้ค่อยเลย
ปูดหานอนแล้ว สวยแล้วก็หอมด้วย
เมลอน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 
ได้เดินเที่ยว ได้เช็ดตัว
อ๋อ
ติดตลาด
ถ้าปล่อยมันก็จะไป
เอาอัน เสร็จแล้วแล้วยังเอาปลอกคอออกมา
อืม
เอาไปพ่อเอาผมบอก
เออ ตากปอกคอเปียก
โอเคตากก็ตาก โต้ละเอียดนะ
สบายนะเฮ้ยก็ฮอนลูกน้อยแล้วเบื้องหน้าอีกแล้ว
อย่ามองเดี๋ยวจะแกะปลอกคอให้ลูก
มองหน้าอีก
เอาไปตากด้วยปลอกคอทำไมงั้นมันเปียก นี่มันตาก พ่อก็จะไปอาบน้ำกับนิกกี้เดี๋ยวนะ เพราะว่าไหนๆก็เปียกแล้ว
แต่ขนมันนะแห้งเร็วใช่ไหม
อืม
ในเยนางมาได้แอนเลยเทียบเธอพัด
เออน่ารัก
เยนางตักเข้าเลย
สบายสบายสู
เมื่อเช้านั่นก็ได้นี้แล้วจะนั่งตัก สบาย
สบายแล้วก็
มันก็อ่อนซ่อนนั่นแหละแบบนี้เถอะ
อ่ามองหน้าพ่อนิ่งเลยนี่ จะลืมลืมหน้าพ่อนิ่งแล้ว
อ่ะวันนี้เดี๋ยวแก้ปลอกคอละแอน ไปละลูก ต้องเอาไปตากก่อน มันสารภาพแล้วนะนี่ มืออื่นจะยุบได้บ่ล่ะนี่ เชื่อลูกมึง จะแยกแกะเหือไปตากก็มันเป๊ะ โอเคนะคะ
เราไม่ได้
โอเคนะคะ
โอเคเอารอแล้วเออ
นี่
ไปตากไว้
เอามองอีก ยังไม่ไป
มันไม่ไปสบายอยู่
เอ้ยสบายนะว่า
เปียกหมดแล้วแก
มีแอนเทนา
เออ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
อ่า
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เออหาอ้อนใครอีก
มาเช็ด